ความเสียสละถ้าหมายถึงการเสียสละส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ต้องดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อาจารย์มนัส หนูสวี ถือเป็นผู้หนึ่งที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ทุ่มเทเวลาให้กับการส่งเสริมและเผยแพร่แนวทางเกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมุ่งมั่นในการเผยแพร่ในการฟื้นฟูผืนดินและผืนน้ำ
เนื่องจากตัวเองมีความคิดว่าเราพอจะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการจัดการดินน้ำแล้วก็สิ่งแวดล้อม นะครับ ก็เลยเลยคิดว่า ออกทำงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัวดีกว่า ก็เลยตัดสินใจลาออก แล้วคิดว่าในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตทางธรรมชาตินะซึ่งเข้าใจว่าเนื่องจากการกระทำของมนุษย์เนี่ยจะทำให้วิกฤตภัยทางธรรมชาติเนี่ยจะมากและรุนแรงขึ้น มีความคิดว่าด้วยวิธีที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ ทั้งเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมและเรื่องการเศรษฐเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็น่าจะนำองค์ความรู้เหล่านี้มาสอนให้กับ บุคคลที่อยู่ด้านนอก แทนการสอนให้อยู่กับนักเรียนนะครับ
เป็นเวลากว่า สิบหก ปีที่อาจารย์มนัส มุ่งมั่นทุ่มเทกำลังทรัพย์ส่วนตัวและเวลาในการเผยแพร่แนวคิดและลงมือปฏิบัติในพื้นที่จริง โดยการฟื้นฟูแหล่งน้ำที่เน่าเสีย ใช้เทคโนโลยี อี เอ็ม ไปประยุกต์ใช้ในหลายด้าน งานที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์มนัสเป็นอย่างยิ่ง ก็คือในเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยการเข้าไปแก้ปัญหาบำบัดน้ำเสียให้กับโรงงานปาล์มน้ำมันที่จังหวัดชุมพร และโรงงานอื่นๆที่ได้รับการร้องขอให้เข้าไปช่วย การดำเนินงานในการฟื้นฟูผืนดินและผืนน้ำเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ที่ทำคนเดียวไม่ได้ จึงได้รวมกับผู้นำในจังหวัดชุมพร ตั้งเป็นเครือข่ายจากภูผาสู่มหานที เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนในการฟื้นฟูผืนน้ำทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ น้ำท่วมครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ยากที่จะดำเนินการเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ แต่เป็นภาระหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยเหลือและร่วมมือกันในยามที่พี่น้องเราเดือดร้อน อาจารย์มนัส หนูสวี มีแนวคิดที่พูดอยู่เสมอว่า ผู้ใดก็ตามที่ทำดีต่อพระแม่ธรณี ทำดีต่อพระแม่คงคา ความดีนั้นก็จะกลับคืนมาสู่ตัวผู้นั้นเอง บริษัทเทพประดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอร่วมเป็นแรงใจสนับสนุนโครงการน้ำเน่าพ่ายน้ำใจ และเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคน ฟันฝ่ามหาวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปได้